สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ RB Review วันนี้เราจะพาไปอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับทูตแบรนด์จากอินเดียในปี 2026 ที่กำลังกลายเป็นกระแสทั่วโลก และแน่นอนว่ากำลังเป็นที่จับตามองในประเทศไทยเช่นกันในปี 2026 มีหลายบริษัทระดับโลกที่เลือกใช้นักแสดงหรือบุคคลมีชื่อเสียงจากอินเดียมาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ไม่ว่าจะเป็นในวงการแฟชั่นเทคโนโลยีรถยนต์หรือแม้แต่สินค้าอุปโภคบริโภคหนึ่งในชื่อที่มาแรงที่สุดคือรานเวียร์ซิงห์นักแสดงหนุ่มชื่อดังจากบอลลีวูดที่ตอนนี้ได้กลายเป็นพรีเซนเตอร์หลักให้กับหลายแบรนด์ระดับโลก ทั้งในยุโรปเอเชียและล่าสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วยนอกจากนี้ยังมีเอเลียพัทที่ได้เป็นตัวแทนของแบรนด์ความงามระดับพรีเมียม และกำลังสร้างกระแสในหมู่ผู้หญิงไทยเป็นอย่างมาก เพราะความมีเสน่ห์และไลฟ์สไตล์ที่เข้าถึงง่ายไม่เพียงเท่านั้น แบรนด์เทคโนโลยีจากจีนและเกาหลีหลายเจ้ายังเริ่มเลือกใช้นักแสดงจากอินเดียเป็นตัวแทน เพื่อเข้าถึงตลาดใหม่และสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นสากลมากยิ่งขึ้นทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณว่า อินเดียกำลังกลายเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมที่ได้รับความนิยมในระดับโลก ไม่ใช่แค่ในด้านภาพยนตร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงบทบาทในโลกของธุรกิจและแบรนด์ด้วยแล้วคุณล่ะ คิดเห็นอย่างไรกับทูตแบรนด์จากอินเดียที่เริ่มมีบทบาทในประเทศไทยมากขึ้น คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม RB Review เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่เราจะมาอัปเดตให้คุณในทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ